สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ทนายรัชพล บุกแจ้งความ แอ๊ด คาราบาว หลังโฆษณาสินค้าตัวใหม่ วันที่ สิบสาม พยหกสิบหก นายรัชพล ศิริสาคร ทนายความคนดังได้เดินทางมายังสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี เพื่อเข้าแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลังเห็นภาพ นายยืนยงโอภากุล หรือแอ๊ด คาราบาว ถือกระป๋องเบียร์ตัวใหม่ยี่ห้อคาราบาวแดง ซึ่งตัวเองเป็นเจ้าของบริษัทในลักษณะเป็นการโฆษณา ซึ่งมีความผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีโทษจำคุกสูงสุดหนึ่งปีหรือปรับ ห้าแสน โดยทนายรัชพลกล่าวภายหลังจากการยื่นเอกสารให้กับทางเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ว่าหลังจากตนเห็นภาพของแอ๊ด คาราบาว ถือกระป๋องตัวใหม่ในลักษณะเป็นโฆษณาเชิญชวนในโลกโซเชียลแล้ว จึงได้ตรวจสอบและเก็บหลักฐานเพิ่มเติมจนพบว่ามีการแฝงโฆษณาเบียร์ยี่ห้อดังกล่าวอีกในแอปพลิเคชัน TikTok อีกสองบัญชีรายชื่อเท่าที่ตรวจสอบเจอ จึงได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดเดินทางมาเข้าแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันนี้ โดยผู้แจ้งความจะได้รับรางวัลนำจับจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ซึ่งที่ผ่านมาตนก็พบเห็นว่ามีการชักชวนคนดังคนที่ชื่อเสียงมารีวิวเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นจำนวนมาก จึงอยากฝากเตือนว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายไม่สมควรทำ แต่อย่างไรก็ตามความผิดในข้อหานี้มีโทษทั้งจำและปรับ ซึ่งตนเชื่อว่าเมื่อทางแอ๊ด คาราบาวได้รับหนังสือเรียกตัวจากทางสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้ว คงจะเข้ามาชี้แจงและจ่ายค่าปรับก็จบเรื่องไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทางตัวแทนเจ้าหน้าที่ที่ออกมารับเรื่องร้องเรียนดังกล่าวจากทนายรัชพลเปิดเผยว่าเรื่องที่ศิลปินคนดังคือนายยืนยงโอภากุลยืนถือกระป๋องเบียร์ตัวใหม่แฝงโฆษณานั้น ทางสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ทำการเก็บข้อมูลดังกล่าวมาก่อนแล้ว และกำลังทำหนังสือเชิญตัวนายยืนยงมาชี้แจงรายละเอียดตามภาพที่ปรากฏอยู่ในโลกโซเชียล ซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีการเฝ้าระวังและติดตามในเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะการโฆษณาแฝงผ่านทางคนดังหรือคนที่มีชื่อเสียงในสังคมอยู่แล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ